เออ ถ่าย สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย มาแต่สูบตีนรถเมื่อยๆ พี่น้องเอ้ย อ้าว มันคือต่างกันเลยถ้วยนี่เฮ้ย เอามานะ ต่างกันก็ได้เฮ้ย โหเด้อเนาะพี่น้อง มาเมื่อยๆ ไปจะมากินน้อยเดียวนี่ เฮ้ย ต่างกันเกิน เห็นว่ายังกันเลย อย่างนี้ยังไข่แน่เลยพี่น้องนี่ ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย หากะมาแต่สูบตีนรถ หากะมาแต่นาพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มาแต่เก็บผักขะแยง เหื่อไหลไฟหน่อย มุมกล้องคือเหมิดแต่ว่า
กินข้าวปุ้นพี่น้อง มื้อ แซ่บพี่น้อง
สั่ง
เจ้านี่แซ่บเนาะข้าวปุ้น คักหลายพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแฮงพี่น้องเบิ่ง สดใส สดใส สิเบิดล่ะ อยู่น้ำมาให้กินด้วยทาง คักพี่น้องเอ้ย ยอด หึ ของข่อยคือบ่มีซะ เอา ของข่อยคือบ่เห็นมีซะ ตับเนื้อนะ อ้าว ข่อยมีแต่ผัก อาโกย ตายแล้ว อันนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ผัก เอา จะเข็ดอันนี้เฮ้ย เอา <coughs> พี่น้องเฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดแม่น้องเดือน ให้ผัวมีแต่ผักพี่น้อง สังเกตตอนผัก อ้าว มาได้ไหมล่ะ เฮ็ดเส้นข่อยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนเฮ็ดเส้นข่อยแล้ว ข่อยบ่มีเนื้อบ่มีซี้นจักตอนเลยพี่น้อง มีแต่ผักล้วนๆเลยว่าซั่น <coughs> มันจะเฮ็ดแนวนั้นอะนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เจ้าก็ตั๋วผัวได้ลงคอเนาะเฮ้ย
เอาให้หรือบ่เอา
แจ๋วพี่น้องเอ้ย กินแต่ผักแหละเฮา วิตามิน กินอย่างอร่อยเลยเนาะ ได้ เทื่อหน้าเด้อ เทื่อหน้า มีแต่ผัก วิตามินพี่น้องเอ้ย
เสียงสนั่น หยัง มา
แซ่บพี่น้อง
มันก็แซ่บตั๊ว ทั้งซี้นทั้งตับ เลือกแซ่บปานใดพี่น้องเอ้ย มีแต่ผัก
แม่นครับ
มันมีทั้งซีนมีทั้งตับมันก็แซ่บตัวพี่น้อง เจ้าแล้วมีแต่ผัก มันจะเอายังมาแซ่บเฮ้ย
เอาหายเลยได้จะบ่เอา
เอาหายคือว่าคือบ่เห็นเห็ดสำคัญ กินผักนี่แหละ เกิน
กินหลายๆ กินผักหลายๆมีเหือมีแห้งไปเตะต่อ ออกกำลังกายเนาะพี่น้อง มี FC แม่น้องเดือนก็เกินไปว่าซั่น บ่ได้เกินไปพี่น้องเลย เพราะว่าในสู้ในพอน้องเดือนอะไร ไปคู่มือคู่มือออกกำลังกายก็ออกโพดออกเรือ มือได้บ่มีเวียกอยากไปก็บ่ว่าดอก แม่น้องเดือนทั้งอยากลูกทั้งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ไปเตะต่อมาแม่น้องเดือนซูนที่บ้านนะ
มันแซ่บปานใดพี่น้องมันอยากนัว ขาดซีนขาดตอน
เอาก็เติมให้อยู่เด่น สิไปอยู่แมลง
บ่จัก บ่ไปดอกเมื่อย
ก็ลาสิไปอีก
เกลี้ยงพี่น้องเอ้ย แต่บ่อยากแซ่บปานใดขาดตอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาไปเบิด
นี่ตอน
ตอน
<laughs> เอาก็ไปอีกเอาตอนนี้
ไปกินก่อนเมียนก่อนเด้อ ไปกินตำลัง <laughs> ไปกิน
ไปกินแต่ลำลังเนี่ย
บ่แล้วก็ไปกินก่อนแล้วเมีย
นี่เดี๋ยวเขาว่าเอา
เจ้ายังจะกินน้ำอยู่เจ้าท่านได้แล้วคอยนั้นแล้วแล้วคอยน่ะ
ข่อยบ่กินก็เปิด
บ่แล้วเจ้ากินนั่นเจ้าจะแล้วเจ้าเป็นคนแล้วตำลังข่อยเจ้าเป็นคนเอาเมียน
เอาไปเมียน
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เอาเจ้าเอาเมียนได้ไหม
อ่ะขอจานเจ้า
บ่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 
เมียน
ข่อยซื้อเงินสำนี้ซื้อข่อยบ่ได้ดอก
เอาซะ ไปคุยหนึ่ง
บ่บ่
ไปคุยหนึ่งให้ติ๊บให้ติ๊บ เอาไป
เบิ่งดูพี่น้อง กินซีนกินตอน เอาใบกล้วยมาให้แล้วจะให้พ่อน้องเดือนเมียนพระเข่าให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ให้
เบิ่งแม่น้องเดือน
บ่พอบ่
โอ้ยมันก็ มันสิจุบหยังอันนี้แฮกก้อนหนึ่งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยคู่มือนี่นะ
เอาไปสองคุย
โอ้ยปุ้ยเอ้ย บ่เป็นแท้จัก
สามคุยบ่ เอาไปสามคุ้ย
เบิ่งพี่น้อง แม่น้องเดือน
ไปไปพ่อได้สาม
สามคุ้ยมันก็ได้แฮกแต่สามสามสองก้อน
แต่ยังน้อยก็หายอยากได้ทำไมคุย
น้องเดือนกับน้องด่าดอกอยากได้ไหมก็ มันก็อยากได้ใบตัวมีบอกมีแว่นแน่หมดแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ใบคุ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยสังเกตก็เด็กน้อยสิเอิ้นใบคุ้ยพี่น้องเห็นบ่พี่น้องมีหูบคุ้ย
หูคุย ใบ1,000 กีบ ชื่อกระแลมในอันหนึ่ง
เอา เงิน3,000 กีบนี่เฮ็ดให้เจะสบายไปตลอดศาสตร์ได้นี่ เอาไปเมียน
เจ้าก็ได้ยินบอกคำเอาเงินฟาดหัว เอาไปให้คอยตีบเจ้าไปเมียน
เอาไป เอาไป เจ้าให้คอยแล้วแม่นบ่นี่ คอยสิจ้างเจ้าต่ออีกเอาไปนี่ คอยสิจ้างเจ้าอีก ไปนี่แม่คอยจ้างเจ้าอีกเลยนี่สอง
โกโกว่ามาเลย
สองคลิปนี่ไป
พี่โกโกว่าพี่สิเอานะ
อืม
ลาแล้วปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเดือน
ไปเอาไปไหว้พร้อมนี่คอยจ้างเจ้าเลยนะคอยจ้างเจ้าเลยนะ
พบกันใหม่คลิปหน้ากับสบายด
เรือนี่พี่น้อง
ี
ไป
นี่นะ